Add ไปแล้วซอนได้ได้ได้ นี่ด่านอะไรเนี่ย Legend ซู Legend Supreme Legend Supreme แต่จริงๆใช้เลเซอร์ดีกว่านะ เติมกดเลเซอร์ถาวร น่าโดนกว่า Hunter มันลงแรงไม่ดีอ่ะ แต่ด่านนี้พี่ยังบริหาร nitro ไม่ค่อยเป็นเลยแต่ต้องไปฝึกก่อน โอ้โหโอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โห เนี่ยดูดิ เหมือนแกล้งอ่ะ ดูดิ โอ้โหอะไร เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห my god ไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วยเลยเนี่ย จบแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย เจอรถเจอยศ Legend ปะรู้สึกขับไวกันเกินไปอ่ะน่าจะเอ้ยมันเจอยศ Supreme ปะตอนเนี้ย อันนี้ไม่ชัวร์นะรู้สึกขับไวกันเกินไปอ่ะ ถ้าโนวาไม่น่าขับไวขนาดนี้อะ ตามตุดติดติดเลย ด่านนี้พี่สัมภาษณ์สิงสนามแล้วไม่ใช่เหรอสัมภาษณ์แล้วแต่ยังไม่ได้ซ้อมไง โถถ้าพี่ไม่สัมภาษณ์พี่สอนเองแล้วด่านเนี้ย เอากาฟิลนอนแล้วเหรอโอเคครับผมฝันดีครับพี่ add ผม add มา add มานะถ้าเกิดพี่ add ไปทุกคนไม่ไหวพี่งงตาลาย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กดรับให้ละกัน add มาแล้วกันนะ rank อะไรกันเนี่ยพี่ขอดูหน่อย พี่รู้สึกว่ามันมันไวอ่ะน่าจะน่าจะมี Supreme หลงหลงมาปะ อันนี้มันเพื่อนที่เราเล่นกันล่าสุดนี่ จะเล่นด้วยเหรอเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยเนยใช่ไหมเนยอ่ะได้ได้ นี่เมื่อกี้ชวนมา ได้ เดี๋ยวพี่ชวนไปเอง ปั๊มใช่ไหมอ่ะ โอ้วันนี้ใครพิมพ์แชทมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อะไรในนิว <laughs> แก้มจะอยากแก้มือเหรอนิว <coughs> กดเลย เอ่อถ้าเกิดอยากได้รถยศยศ Legend ก็ต้องเป็นติด Supreme top หนึ่งร้อยนะ ตอนนี้ top หนึ่งร้อยก็รี กี่ดาวอ่ะ Supreme ห้าร้อยดาวอ่ะ Supreme ห้าร้อยดาวนู่น เปียที่สองหน่อย อันที่สองเหรอ น่าได้ จัดไป เฮ้ยไม่ได้ดิ เสียงไม่ได้ เสียงไม่ได้ สอบขึ้น rank เราต้องเล่นเต็มเต็มที่ เดี๋ยวเราสอบขึ้น rank ผ่านก่อน อันนี้อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นอะไร Nova สองใช่ไหม เดี๋ยวเราสอบขึ้น rank ผ่านก่อน Supreme ห้าร้อยดาวได้ลดอะไรไม่ได้ลดนะ Legend Legend ได้อะไรมั่งอะ ได้ได้คูปองไหมอันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ทราบเหมือนกันนะ อยากรู้เหมือนกัน อ่าโอบิโตะครับผม ได้อะไรเอ่ย ใครโตก็ใครโตก็ Legend นี่ เออพี่ลืมพี่ลืมโทษทีเดี๋ยวตาหน้าพี่รับ add ให้แล้วกันเนาะ Legend ไม่ได้อะไรเอาเหรอ แล้ว Supreme ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โมโหแล้วนะ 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 คือตอนนี้คือคือพี่รู้สึกแบบ เล่นเกมติดต่อกันแล้วมันล้าๆคือรู้เลยว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนเนี้ย โอ้ my god คือพี่รู้ตัวเองเลยตอนนี้คือแบบเล่นไม่ค่อยดีละ พวกที่แบบว่าเล่นติดต่อกันแบบหลายๆชั่วโมงเขาทำได้ไงวะพี่งงมากเลย คือพี่ไม่เคยเล่นแบบติดต่อกันนานขนาดนี้เลยเนี่ยรู้ปะ ยกเว้นตอนฝึก Advanced Drift ครั้งเดียวที่พี่แบบเล่นกันแปดชั่วโมงอะ แต่แบบเล่นแบบตึงๆเงี้ย เล่นแรงเงี้ยโอ้ไม่ไหว ร่างกายแบบไม่ไหวละ ตอนนี้รู้สึกแบบล้ามาก เล่นกันได้ไงอะ พวกแบบ Legend พันดาวอย่างเงี้ยอย่างปูอย่างเงี้ยโอ้โหที่หนึ่ง Legend อย่างเงี้ยเล่นได้ไงวะ คือคืองงมาก แบบผมนี่ไงเล่นทั้งวัน ฝึกไปมั่วทุกอย่าง ไหวเหรอ สุพีมก็ไม่ได้ เอฟ ซี จ้าสวัสดีครับผมนันนิชา มาแล้วไปไหนมาโบวี่ ผมเล่นทั้งวันเลยพี่เล่นไหวเหรอแบบคือมันมันมันไม่ล้าเหรอคือพี่ตอนเนี้ยพูดตรงๆเลยนะคือพี่คือพี่ที่พี่เล่นอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่าพี่อยากคุยกับคนดูแบบไอ้เงี้ยแต่แบบเล่นเกมคือตอนเนี้ยแบบเหนื่อย แล้วพี่ก็จะไปเล่น item เงี้ยเออก็กลัวแบบคนไม่ดูเพราะส่วนมากเขาก็อยากเห็นพี่ลงแบบ rank ปกติอะเนาะคงไม่มีใครอยากเห็นพี่ลง item อะเนาะ ไม่ได้ new record ไม่เปลี่ยนด่าน โอ้เหนื่อยเลยดิพักคุยกับคนดู มันมันมันมีพักอะไรมั่งอะ เอาเอ้ยกดผิดว่ะ ไม่เป็นไร การ การฝึกฝนที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานครับผมเราจะฝืนต่อไป ฝืนต่อไป นี่นี่นี่ใครไหนไหนบอกใครใครเล่นใน Android บวกหนึ่งมาหน่อยใครเล่นใน Android บวกหนึ่งมาหน่อย ใครเล่นใน Android บวกหนึ่งมาหน่อย โอ้ Android หลายคนนะ ตอนนั้นพี่พี่เล่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวพี่ให้ดูจริงๆอ่ะ Android มันมีเทคนิคนะ Android มีเทคนิคนะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้อง Advanced ด้วยแค่ใช้ Quick Turn เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ใครที่เล่นใน Android อ่ะ คือแล้วแบบ พี่ไปดูนะสิงสนามอ่ะตอนนั้นนะ City สิบเอ็ดอ่ะพี่เต็มพี่เล่นได้เต็มที่นะสองนาทีสิบวิใช่ไหมแต่คนเล่นใน Android นะ Advanced Drift ไม่เป็นนะขอแค่ ซี ดับเบิลยู กับ Quick Turn อ่ะ พี่เคยเจอสองนาทีเจ็ดวิ เดี๋ยวนึงขอเล่นกันเดี๋ยวไปคุยกัน เดี๋ยวพี่เปิดสิงสนามให้ดู โอ้พลาดว่ะ โอ้ my god เฮ้ย อืม โอ้โห โอ้ยกดผิดอ้า โอ้โห เรียบร้อย จบเลย เสียไปหลายวิเลยตรงเนี้ย โปรหรือเปล่า ไม่น่าโปรนะ แรงอะไรครับ แรงโนวาครับผม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปิดดูสิงสนามให้ดูสิงสนามบางคนนี่คือแบบว่า คือพี่คือพี่ไม่ได้แบบว่า anti Android อะไรนะ แต่พี่แค่บอกว่าเราควรจะดึงจุดได้เปรียบของ Android มาให้แบบว่า เอามาใช้อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูสิงสนามกัน ต้องดูคนที่เล่น Android อ่ะ คือคือเป็นการใช้ Android ให้เป็นประโยชน์อ่ะ ขอแค่ Quick Turn แล้วก็ ซี ดับเบิลยู จะโกงมาก ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย หาสิงสนามก่อน